หลายสถาน ย่อมสำเร็จประโยชน์รุ่งโรจน์นานศรัทธาท่านศรัทธาเราเขาเหมือนกัน การทำบุญเหมือนนำน้ำที่สะอาดมาล้างลาดชำระอกุศล
โอเค
จิตกาวขาวผ่องไม่หมองหม่นเป็นบุญล้น ควรทำในวันลอยกระทงนี้เถิด อ่ะทยอยกันมาอยู่เรื่อยๆ นะเออ นะลอยเสร็จแล้วจะกลับ ก็ไม่เป็นไรแต่วันนี้เขาก็ลอยกันทั้งวัน นะสวัสดีจ้ะเออสวัสดีจ้ะ
Daddy!
โอเค วันนี้เราก็จะไปลอยกระทงกันใช่ไหมคะ
เออท่านก็ถามว่าจะย้ายทำไม
ค่ะ
โอเคค่ะ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตรงนี้สร้างมาเป็นเวลาหลายสิบปี
ไป เดี๋ยวเราไปเลือกกระทงกันดีกว่าเนาะ
Alright, guys, guess today
ก็ชำรุดทรุดโทรมไปแล้วพร้อมทั้ง อาคารต่างๆขยายไม่ออกด้วย
we're gonna go lantern. <laughs> Daddy, is there have lantern too?
เพราะฉะนั้น ก็จะย้ายไปอยู่ฝั่งตรงข้าม
Ooh, great, great.
จะได้ปลูกกันใหม่เป็นที่รองรับ
Yes, ลอยกระทง Festival.
ประชาชนโดยทั่วไปมา รักษาสุขภาพเบื้องต้นสองชั่วโมง
Look at that.
เพราะแออัดมากเพราะไม่มีที่จอดนอกจากมากันแล้วรับประทานอาหารเสร็จทำบุญเสร็จลอยกระทงเสร็จกลับ
Look at that pummy plum. It's half. Wow.
ก็ขยับกันเข้า มาเปลี่ยนกันอย่างนี้
It's half a flower.
ในบริเวณพระศรีวลี ทางนั้นมา ตบาท แต่ดั้งเดิมนั้นณแม่น้ำนามาตทีที่ประเทศอินเดียด้วย นะเป็นการบูชา แม่น้ำนามานาทีเขาเรียกพระพุทธปุญญังโจโลหิทูหลัง โจรนั้นยังนำเอาไปไม่ได้เลย เขาบอกบุญกุศลที่ทางถูกทางทำโจรไม่นำหนีเราเอาไปไหน บุญนั้นอยู่ที่ใจไม่ไปไหนเหมือนมีทรัพย์นับอนันต์ การทำบุญทำทานหมั่นทำเถิดเป็นบ่อเกิดแห่งหลายประการ
นี่
ที่ท่านสาธุชนทั้งหลายที่เพิ่งเดินทางมาถึง เรามีเคราะห์มีโศกมีโรคมีภัย ก็มาถวายสังฆทานเป็นพุทธานุญาตของพระตถาคต วันนี้มีโอกาสแล้วถึงแม้ว่าจะเป็นอมิสทาน ก็ถือว่าเป็นทานอันยิ่งใหญ่ที่ท่านทั้งหลายได้สงเคราะห์ พระภิกษุผู้ที่ยากไร้ก็ดีไม่ ต้องอย่าไปทำอะไรหรอกเออ
Can you tell me?
เสนาสนะต่างๆก็ชำรุดทรุดโทรมอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับร่างกายสังขารเราเหมือนกัน เออ อนิจจังทุกขังอนัตตา
You get your ลอยกระทง
เปรียบเสมือน
กระทง
เราหยิบก้อนน้ำแข็งมาหนึ่งก้อน อยู่ในบอกเลย สิ่งไม่มงคลสมบูรณ์พูนผลในสิ่งอันพึงปรารถนาจงทั่วกันทุกคนเทิน
Hello. แม่จ๋าแม่เอาอันที่หักเหรอ
ก็ระดับต่อไปก็
นี่
ไม่หักลูกไม่หักเอาไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จะได้กราบนิมนต์
นี่
มันหลุดไม่มันหลุดเฉยๆไม่เป็นไรลูก
พระอาจารย์มหาจิรพันธ์ชิโตได้ประชาสัมพันธ์ต่อนะครับ
อ่ะมอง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 
ขอกราบนิมนต์ครับ
อ่ะหนู speak English สิตัวนี้คืออะไรลูก ตัวนี้คือ อะไร
It's a ลอยกระทง
ลอยกระทง ป่ะเดี๋ยวเรา เรามาถ่ายตรงนี้กับพญานาคมาป่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันเนาะ
ก็ขอประชาสัมพันธ์ที่จอดไว้ตรง ที่ก่อสร้าง แล้วก็ทอหนึ่งทอวินทั
Turtle.
สาธุสาธุครับ ใจสดๆให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันบอนพ่อให้ช่วย บาปที่เคยทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวยฐานะที่ยังล้มป่วย
ก็อาจจะหาไม่เจอก็ด้านในนะครับ ด้านในนะครับ มีกระทงจำหน่ายอยู่นะครับ กระทงจำหน่ายด้านในนะครับ ส่วนทางนี้ก็
เดี๋ยวเราไป
เมื่อท่านมีกระทงมาแล้วจะปล่อยปลาก็ พร้อมเลย ชอบซื้อปลาไปด้วย นะกระทงไปด้วย หลังจากนั้นก็ พรจากพระประจำวันเกิดของท่านนะครับ
เอาลูกหันหน้ามา
บูชาพระประจำวันเกิดของท่านขอ ความเป็นสิริมงคลนะครับให้กับตัวท่านเองนะครับ
หันหน้ามาลูกหันหน้ามาเดี๋ยวพ่อถ่ายวิดีโอให้มาตรงนี้ค่ะนะคะ
นานๆจะได้มาร่วมงานประจำวันไหนครับเกิดวันไหนครับ วันพุธนะครับวันพุธครับ
Wow.
นี่นะครับแตะทีนี้นะครับจุดๆแล้วก็
สวยไหม เดี๋ยวเราเดินถ่ายคลิปก่อนพ่อระวัง
Wow. Yes.
เลยนะครับลงพลังอธิษฐานนะ
ถืออ่ะโอ้โห สวย ถือดีๆนะคะถือดีๆนะ
ครับ บูชาดวงประทีปนะครับก็ขอให้ร่ำให้รวยนะครับขอให้โชคดีครับ
Yes.
ปล่อยปลาก็เพื่อจะได้สะดอก ป้ายนะครับมีป้ายป้ายป้ายเองนะครับเรียนเชิญได้เลย ปล่อยด้วยเพื่อ รวมพลัง หรือจะบูชาดวงประทีปประจำวันเกิดก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ ปลาหนึ่งกระป๋องละยี่สิบบาท นะครับปลา
โอ้โห มา มาค่ะ มาจุดเทียนแล้ว มาจุดเทียนมา
ลำซิ่ง นะ อ่าเป็นพิณไม้ไผ่ด้วยพิณไม้ไผ่ประเพณีที่
อ่ะลูกอ่ะ
หาดูได้ยาก
Are you ready to floating กระทง
ดูพิณไม้ไผ่ด้วยหรือจะดูหนังใน
อุ้ย
ในลำคลองนะ หนังจอหนังอยู่กลางคลอง ไม่มีฝากปลาไป ให้ล่องลอยไปตามลำคลอง
อ้าว
เอาลูกมาระวังนะคะ ระวังนะลูกนะ
หนูอยากเอาลงเอง
ต้องไปตรงนี้
อธิษฐานรอก่อน
มาลูกมา มายืนรอตรงนี้ อ่ะ หนูอธิษฐานกับแม่นะคะ อ่ะ หนูจับกระทงกับแม่ด้วยค่ะลูก
แม่จ๋าดูเป็ด
โอเค โอเค อ่ะ หนูจับกระทงนะคะ อธิษฐานให้ Khaohom ขอขมาสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ ฝั่งนู้นมืดไปค่ะ
ไม่อยากมือเปียกเหรอ
สรุปสาธุ สาธุลูกสาธุค่ะมาค่ะ มาลูกมาลุกขึ้นมาค่ะ ลุกขึ้นมาจับมือแม่เร็วๆ
ของคุณณรงค์ชานมไข่มุกมาอุดหนุนกันนะครับคุณณรงค์
ยี่สิบบาทนะใส่ลงไป เพื่อ
โอเคค่ะ
บุญบารมีสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาเสริมสร้างบารมีให้ตัวเองให้ครอบครัว
อ่า อาเจ้ามองดูพ่ออาเจ้า
เรียนเชิญได้เลยหรือจะบูชา
ไลท์หน่อยไลท์หน่อย
ที่ประจำวันเกิดก็
โอเค ไปกันเลย
ที่สวยๆนะครับประจำวันเกิดนะครับ ทางบ่อปลาถ้ามีทางได้เดินเล่นได้ก็ทางศาลาด้าน ไปทาง ของทิศตะวันตกทางทะเลนะ ได้เลย
สิบลูกนะคะ หนูนับด้วยนะ
แม่กินกับหนูได้เหรอคะ
โอเคค่ะ อ่ะ สอง อ่ะสามเอา mango ด้วย
ตัวนี้คือพริกหรือว่าตัวนี้คือ
corn corn กับเอ่อ mango อ่ะ สี่ แบบมียี่สิบกว่าแบบจ้ะ
ตักเองได้ไหม
ได้ได้เอายี่สิบหรือสามสิบโอเคปะลูก
ยี่สิบ มีมีกี่เม็ด
จะไปนั่งกินตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวพาพาเที่ยวงานวัดก่อน
เที่ยวเหรอ
เสร็จแล้วก็ มาบูชาดวงประทีปประจำวันเกิดนะครับ
แม่จ๋าเนี่ยดูที่เขาเต้น
ระวังนะพี่พี่สายไฟมัน
แม่จ๋า ทำไมเขามีตัวนี้มาทำอะไรอ่ะ
เชิญครับ เชิญทุกท่านเลย
แม่ปีมะเมีย ไหนอะปีมะเมียนู่นไง ว้ายกระเด็นออก
ของหนูปีอะไรอะคะ
ของหนูเหรอ อ่ะโยน นี่ลูกลูกของหนูตัวนี้ โยนมาตรงนี้นี่นี่ตรงใกล้ๆนี่เห็นไหม
ใกล้ๆเสือเหรอ
ใช่อุ้ยไปลงนี่นี่นี่ตัวนี้ของหนูอะ นี่ตรงนี้นี่ใกล้ๆเนี่ย
อุ้ย
นี่นี่เห็นไหม ดูใกล้ๆเนี่ย อุ้ย
โอ้ย
โอเคอะโยนโยน มานี่มาค่ะ โอเคมาสาธุได้สาธุ
ร่วมปล่อยปลานะครับปล่อยปลา หรือจะบูชาดวงประทีป
Hello, I brought some. It's just like hair eater. <laughs>
Okay.
Let's go.
เอาปูค่ะ ผมอยากกินอยู่แล้ว จ้าจ้า ค่ะ กล่องนี้แม่ แต่ปูก็อร่อยนะทำเองแม่โอเคค่ะเอาสามปูได้ค่ะ ของเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบบาทค่ะ เฮ้ยคนสวย
Who is it? Who is it?
Mom friend.
Huh?
Mom friend.
Mom friend?
ทำไมหนูไม่เข้าไปถ่ายอะลูก
<laughs>
บอกว่าบอกว่า mom friend ใช่ไหม ฮะ
คุณครูที่โรงเรียนหนูไงลูก
คุณครูอะไรนะ เอาเหรอ
เออ
ไม่เสียงดนตรีเลยนะเพื่อน ก็ถ่ายให้แล้ว
จำได้อยู่เหรอ
mom friend
นี่ได้ไหม
ว้าว
เอาหมดเลย
อ่ากินโชว์
สีเลย
อ่ารีบจัดเลย
สีละสองเนาะ
อ่ะชน ชน เอออ่ะรีบจัดเลยเดี๋ยวมันจะละลาย
อันเท่าไหร่คะ บาทจ้า เอายาสิบบาท หกอันมากี่ตัว เอาสี่อันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สี่ตัว ได้แล้ว
เหลือเลย
พ่อถ่ายหรือไกล
ไปไปเดินค่ะ ว่าจะเอาขนมถังแตก
ที่อยากนั่งเข้าใจไหม ถ้าน้อยไม่ซื้อเราก็ไปลอยกระทงกัน
It's incredible.
โอเค
เพราะพูดถูกทำถูกทุกเวลาเป็นบิดาทุกคืนวันสุขสันต์จริงสุวรรณรูปังสุขตังเทมะเราปิดทองหน้าพระเพื่อละบาป
ติดจัดประหลัดบอก โอ้โห
ปลัดลาออกก็ยังบอกว่าติดจัด
โอ้โห มีทางเดียวจักรยานไม่งั้นก็วินมอไซค์ทำงานได้ดีเลยช่วงเนี้ยวันเนี้ย โอ้โห